อยู่กับธรรมธรรมช่วยอำนวยชัย สุขสดใสเพราะธรรมพระสัมมา ละปล่อยวางสุขใจกันทั่วหน้า ชุ่มชีวาเพราะฝึกรู้ดูจิตตน เมื่อละวางทำให้จิตใจเบา ความโง่เขลาจางคลายในบัดดล สุขเหนือสุขได้พบอย่างแยบยล ทำหลุดพ้นเข้าถึงซึ่งความจริง ขอเจริญพรญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ยามเช้าวันนี้ทำจิตใจเราให้เบิกบาน ทำจิตใจเราให้แจ่มใส เพื่อที่เรานั้นจะได้รับกับพระธรรมคำสั่งสอน ของสมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้มีพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาประมาณมิได้ ชีวิตเรากำเนิดเกิดมาในโลกนี้ ย่อมพบสุขและทุกข์คละเคล้ากันไป อย่างหาประมาณมิได้ ชีวิตเราที่เกิดมาแล้ว ถ้าเทียบกับวัฏฏะสงสารที่เราตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายหลายภพต่อหลายชาตินั้น มันเป็นชีวิตที่น้อยนิดเดียว ฉะนั้นเราทั้งหลายจงเอาชีวิตที่น้อยนิดเดียวนี้ ให้เกิดประโยชน์ให้เป็นประโยชน์ในใจของเรา โดยการฝึกประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอน ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อให้เรานั้นจะได้พบกับสันติสุขที่แท้จริงในใจของเรา ใจเรานั้นเป็นใจที่ประเสริฐ เป็นใจที่ล้ำเลิศ เป็นใจที่ประเสริฐและล้ำเลิศจะหาสิ่งใดเสมอเหมือนนั้นไม่มีอีกแล้ว ชีวิตเราเกิดมาแล้ว ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายเป็นของธรรมดา เกิดมาแล้วแก่เจ็บตายแล้ว เราจงดำรงชีวิตของเรา ให้อยู่ด้วยความสงบ ฝึกละฝึกปล่อยฝึกวางกิเลสตัณหาอุปาทานที่เกิดเป็นมีในใจของเราทั้งหลาย ชีวิตเราจึงจะมีความสุข ความสุขอันเกิดจากการปล่อยวาง ความสุขอันเกิดจากการไม่ยึดมั่นถือมั่นสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ชีวิตนี้จึงเป็นชีวิตที่ประเสริฐ จึงเป็นชีวิตที่ล้ำเลิศ เป็นชีวิตที่ประเสริฐและล้ำเลิศแต่หาสิ่งใดเสมอเหมือนพระธรรมของพระพุทธเจ้านั้นไม่มีอีกแล้ว ให้เรานั้นพินิจพิจารณากายและใจของเราด้วยความเป็นจริง ว่าร่างกายนี้ สรีระร่างกายของเรานี้มันเป็นขันธ์ห้าเรียกว่าขันธ์ห้า ขันธ์ทั้งห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ คือรูปกับนาม คือกายกับใจ รูปนามกายใจนี้ จิตใจนี้ที่มันเวียนว่ายในวัฏสงสารคือตัวเราที่มันเวียนว่ายในวัฏสงสาร แต่ร่างกายนี้มันไม่ใช่เรา มันไม่ใช่ของของเรา มันเป็นสักแต่ว่าธาตุตามธรรมชาติที่มันมาประชุมรวมกัน ด้วยอาศัยเราคือจิตวิญญาณที่สอดแทรกเข้าไปนั้น ร่างกายนี้เปรียบเหมือนบ้านที่เราอาศัยมันอยู่ สักวันหนึ่งมันก็ต้องผุต้องพังไปเป็นของธรรมดา ตัวเรานั้นผู้ครอบครองก็ต้องออกไปอยู่ที่ใหม่ ไปแสวงหาภพภูมิใหม่ตามธรรมตามคุณธรรมที่เราได้ฝึกไว้ประพฤติไว้ปฏิบัติไว้ ฉะนั้นเราทั้งหลายนะอย่าหลงในรูปอย่าหลงในอารมณ์ทั้งหลาย นะครูบาอาจารย์นะท่านได้กล่าวไว้แล้ว นะว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเราเป็นสักแต่ว่าธาตุตามธรรมชาติ ที่มันมาประชุมรวมกัน มีความเกิดความแก่ความเจ็บและความตายเป็นของธรรมดา ไม่มีใครที่ไหนเลยจะหลีกลี้หลีเลี่ยงความตายนั้นไปได้ ชีวิตเรา เราก็รักชีวิตของเรา ชีวิตเขาเขาก็รักชีวิตเขา ชีวิตเขาชีวิตเราจงเข้าใจในชีวิตทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อให้เรานั้นได้ประสบพบกับสันติสุขที่แท้จริงในใจของเราตลอดไป อันความสุขเกิดจากใจใช่ที่อื่น อย่าทนฝืนคิดรู้ใจใฝ่กุศล ดูรู้จิตคิดรู้ใจที่แยบยล ย่อมหลุดพ้นอมตะพระนิพพาน พระนิพพานอยู่ที่ความว่างสว่างยิ่ง ทุกๆสิ่งเกิดดับล้วนแปรผัน เห็นกายใจไม่ใช่เราทุกคืนว่า อย่างแม่นมั่น ย่อมสุขสันต์เพราะเข้าใจ ในพระธรรม พระธรรมนั้นคือธรรมอันปล่อยวาง จิตสว่างว่างจากอกุศล ละปล่อยวางเห็นไตรลักษณ์ที่แยบยล จิตหลุดพ้นเข้าถึงธรรมฉ่ำชีวี เราทั้งหลายควรใส่ใจในเรื่องนี้ จิตเป็นปีดูรู้จิตคิดกุศล เห็นกายใจในจิตที่แยบยล ในกมล ฝึกรู้ใจใฝ่ความดี เรารู้ใจของเราเราใฝ่ความดีในใจของเรา เราประพฤติปฏิบัติในคุณงามความดีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงตรัสไว้ดีแล้วที่พระองค์ทรงตรัสไว้ชอบแล้ว เพื่อคุณธรรมแห่งความดีที่แท้จริงในใจของเราตลอดไป เกิดก็ตายแก่ก็ตายเจ็บก็ตาย จุดมุ่งหมายฝึกใจใฝ่กุศล เกิดแล้วตายตายแล้วเกิดกันทุกคน มุ่งหวังผล หลุดพ้น จากสิ่งชั่วทราม ได้เข้าถึงอริยพระนิพพาน ทุกวันผ่าน มันฝึกฝนอยู่เสมอ เห็นเกิดดับในใจที่พบเจอ ทำเลิศเลอบังเกิดได้สบายเอ่ย จงหาธรรมอันประเสริฐ หาธรรมอันล้ำเลิศธรรมอันประเสริฐและล้ำเลิศนั้นไม่ใช่เจอจากสิ่งหนึ่งสิ่งใดภายนอก แต่เกิดจากภายในกายภายในจิตภายในใจของเราทั้งหลาย ชีวิตเราจึงเป็นชีวิตที่ประเสริฐและล้ำเลิศจะหาสิ่งใดเสมอเหมือนนั้นไม่มีอีกแล้ว ละได้วางได้ใจสบาย ละไม่ได้วางไม่ได้ใจเป็นทุกข์นะทุกข์จริงๆก็วางไม่ได้ละไม่ได้ ละได้วางได้มีความสุข เราจงหาความสุขท่ามกลางความทุกข์ เกิดก็เป็นทุกข์แก่ก็เป็นทุกข์เจ็บก็เป็นทุกข์พลัดพรากจากของรักของชอบใจก็เป็นทุกข์ประสบกับสิ่งที่ไม่รักไม่พอใจก็เป็นทุกข์ ทุกข์ประจำสังขารประจำร่างกายของเรานี่ มันเป็นทุกข์ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เราดูความทุกข์อันนี้ ดูรู้เห็นความทุกข์ ดูรู้เห็นความผูกพันในความทุกข์ ดูรู้เห็นการทำให้จิตใจของเราพ้นกิเลสอุปาทานทั้งหลาย ในจิตในใจของเรา ฉะนั้นเนี่ยเราทั้งหลายจึงสมควรที่จะ สร้างความดีทำความดีประพฤติความดีปฏิบัติความดีให้ความดีนั้น มันเกิดมันเป็นมันมีในใจของเราทั้งหลาย ชีวิตของเรา ชีวิตนี้น้อยนักอย่าชักช้า รีบเร่งหาต้นทุนบุญกุศล มุ่งละบาปบำเพ็ญบุญหนุนนำตน อย่าเป็นคนโลกโลภจะโรคซ้ำ จะเรียกว่าฤดูใบไม้ร่วง สิ่งทั้งปวงทั่วโลกาสัพเพสังขาราอานิจจาปาชาผี เวลาของชีวิตต่างน้อยนิดเข้าทุกที มุ่งมั่นทำความดีเมื่อยังมีลมหายใจ อย่ามัวให้แก่เฒ่าจะตายเน่าเข้าลงไป ขาดทุนสูญกำไรไม่มีใครช่วยแก้ตัว เมื่อยังมีชีวิตอย่าให้จิตใจมืดมัว เลิกละบาปกรรมชั่วคิดเกรงกลัวอย่ามัวเมา เลิกเสียละเสียบาปอกุศลกรรมทั้งหลาย ทำใจเราให้เบิกบานทำใจเราให้แจ่มใส กิเลสตัณหาอุปาทานมันเกิดเป็นมันมีในใจของเรา ก็เพราะเราไม่รู้ เรามีความสำคัญมั่นหมายผิด ผิดที่เรานั้น ได้กระทำในสิ่งที่มันไม่ดีงามในใจของเรา ฉะนั้นเราทั้งหลายจงตั้งความเพียรเครื่องเผากิเลสละปล่อยวางกิเลสตัณหาอุปาทาน ที่มันเกิดเป็นมันมีในใจของเราอยู่เสมอเสมอ ละได้วางได้ใจสบาย ละไม่ได้วางไม่ได้ใจเป็นทุกข์ จะพบสุขเพราะไม่ยึดมั่นสำคัญหมายละปล่อยวางให้ได้ก่อนที่วาย หวังสุดท้ายได้เข้าถึง ซึ่งความจริง ฉะนั้นเราทั้งหลายจงมีความปิติยินดีที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบกับพระธรรมคำสั่งสอน ของสมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็น ผู้มีพระมหากรุณาธิคุณต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย อย่างหาประมาณไม่ได้ เราจงเข้าใจในธรรมของพระพุทธเจ้าศึกษาธรรมประพฤติปฏิบัติธรรม องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะพระองค์ทรงตรัสไว้แล้วว่าเธอทั้งหลายแม้จะสร้างถาวรวัตถุ ใหญ่โตเพียงใดก็ตามที นั่นไม่ใช่การสืบทอดศาสนาของเราตถาคต แต่ถ้าเธอทั้งหลายประพฤติปฏิบัติตามธรรมของเราตถาคตนั้น ย่อมได้พบกับสันติสุขที่แท้จริงในใจของเรา อันนี้แหละเราต้องทำเราต้องประพฤติเราต้องปฏิบัติในกายและจิตและใจของเราทั้งหลาย ชีวิตเรานั้น จึงจะได้เป็นชีวิตที่มีความงาม มีความงามในเบื้องต้นมีความงามในท่ามกลางและมีความงามในที่สุด ความงามอันนี้ไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากตัวของเราเองที่จะช่วยตัวเรา ตัวเราช่วยตัวเราเข้าใจเรา ฝึกรู้เขารู้เราอยู่เสมอ รู้จักเขารู้จักเราไม่เพ้อเจ้อ จิตเสนอสนองตอบชอบด้วยธรรม อันพระธรรมนำพาซึ่งชีวิต พรหมลิขิตให้หน้าให้กลายเป็นไฉน ฝึกปล่อยวางให้ได้ที่เป็นไป สุขสดใส ในตัวรู้อยู่คู่ตน มีตัวรู้ใจย่อมมีที่พึ่ง จิตคำนึงนึกเกิดดับนั้นเสมอ เห็นไตรลักษณ์ ในปัจจุบันที่พบเจอ ทำเสนอสนองตอบชอบด้วยธรรมทั้งหลาย ฉะนั้นเราจงทั้งหลาย จงสร้างศรัทธาให้เกิดขึ้นมา มีศรัทธาแล้วก็ให้รักษาศีล ศรัทธาศีล จาคะสติปัญญานี่แหละ ทำให้ชีวิตของเรานั้น มีความสุขในเบื้องปลายเบื้องต้นอาจจะทนทุกข์ทรมาน ด้วยประการต่างๆเพราะกิเลสมันดิ้น กิเลสมันมีปกติที่ดิ้นรนไปในอารมณ์อันชั่วร้ายทั้งหลาย เมื่อเราทำความดีมันดิ้นรนดิ้นรนดิ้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 นจนกระทั่งว่า ถ้าเรามีสตินะมันก็หลุดพ้นออกไปได้ถ้าไม่มีสติก็ผิดศีลผิดธรรม เห็นเนื้อเห็นหนังเป็นของน่าพึงพอใจ นั่นเป็นเหตุนำมาซึ่งนรก นรกไม่พอเนี่ยนรกอเวจีอีกนะ อันนี้แหละ เป็นสิ่งที่เราต้องเข้าใจต้องศึกษาต้องประพฤติต้องปฏิบัติ แม้ธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสมาแล้วถึง 2,000 กว่าปี แต่พระธรรมของพระองค์ท่านไม่เคยล้าสมัยเลย ยิ่งค้นหายิ่งค้นพบยิ่งพบเจอ ธรรมเสนอสนองตอบ ชอบด้วยธรรม ธรรมนั้นเราฝึกละปล่อยวางไม่เพ้อไม่เจอมัน นะ อากาศก็มา เราทั้งหลายนะควรที่จะแสวงหาสิ่งที่ดีงามอันนี้ใครทำคนนั้นได้นะ การสร้างวัตถุนั้นเป็นไม่ใช่การสืบทอดศาสนาที่แท้จริงแต่การสืบทอดศาสนาที่แท้จริงนั้นคือการปฏิบัติบูชา ปฏิบัติบูชาหน้าประเสริฐ ธรรมล้ำเลิศย่อมบังเกิดเป็นไหนไหน เห็นเกิดดับในจิตที่เป็นไป เพื่อให้ได้อริยมรรคนิพพาน อริยะพระนิพพาน นิพพานังปรมังสุขังพระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง นิพพานังปรมังสูญยังพระนิพพานต้องถึงความดับไม่เหลือคือความสูญในใจของเราทั้งหลาย ฉะนั้นเนี่ยเราทั้งหลายจงมีสติตั้งมั่น ดูรู้กายดูรู้จิตดูรู้ใจของเราในความเป็นกลาง ละปล่อยวางกิเลสตัณหาอุปาทาน มันจะเกิดจะเป็นมีในใจของเรา เราดูให้รู้ดูให้เห็นดูให้เป็น ฝึกประพฤติฝึกปฏิบัติธรรม อย่างไม่ลดไม่ละ นั่นแหละคือการเผยแผ่ศาสนาที่แท้จริง การเผยแผ่ศาสนาโดยการ กรรมวิธีต่างๆซึ่งไม่หนทางของพระอริยะ นะทำให้เรานั้น จิตใจก็เกิดความเศร้าหมองความไม่สบายกายไม่สบายใจ ฉะนั้นเราทั้งหลายนะ จงตั้งใจละความเพียรละความ เพียร ที่จะทำให้จิตใจเราเศร้าหมอง นะจงมีความเพียรอยู่เสมอเสมอ นี่แหละคือสันติสุขที่แท้จริงที่เราสามารถพบได้ในกายและใจของเรา อย่างเที่ยงแท้แน่นอน กายใจของเรานี้ เป็นที่อาศัย สิ่งไม่ดีก็ฝึกหัดดูภายใน สุขสดใสเพราะธรรมพระสัมมา หาให้ได้หาให้พบนะพระธรรมของพระพุทธเจ้า เป็นธรรมที่สะอาดสว่างสงบและแจ่มใส เป็นธรรมที่ทำให้เรานั้น เข้าสู่อริยมรรคผลได้เร็วยิ่งขึ้น เป็นธรรมที่เราควรใส่ใจประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่เสมอเสมอ นี่แหละพระธรรมของพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นธรรมที่ ทำ แล้วทำให้จิตใจเราเบิกบานแจ่มใสนะธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ย ฉะนั้นเราทั้งหลายนะจงมีความเพียรเครื่องเผากิเลสละปล่อยวางกิเลสตัณหาอุปาทานทั้งหลาย ในจิตในใจของเราอยู่เสมอเสมอ คนเหล่านั้นเกิดก็ทุกข์แก่ก็ทุกข์เจ็บก็ทุกข์ตายก็ทุกข์พลัดพรากจากของรักของชอบใจก็ทุกข์ทุกข์ ประสบกับสิ่งที่ไม่รักไม่พอใจก็เป็นทุกข์ เพราะจิตนั้นไม่วางไม่ว่างจากนิวรธรรมทั้งหลาย วางว่างได้จิตใจสบายนัก รู้ประจักษ์แจ้งจิตเป็นไฉน วางว่างได้ทำจิตที่เป็นไป สุขสดใสในพระธรรมนำสุขเอ้ย นะ ให้นำด้วยจิตวิญญาณ นำด้วยร่างกายนั้นก็เป็นส่วนประกอบส่วนหนึ่งแต่มันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง ความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ใจของเราใจเราที่ละที่ปล่อยที่วางใจเราละเราปล่อยเราวางได้แล้วก็เอาความวางความว่างนี่แหละมาเทียบกับการสมาธิ ในจิตในใจของเราทั้งหลาย นี่แหละคือสิ่งที่เราควรแสวงหา ที่พึ่งอย่างนี้ตลอดไป ฉะนั้นเราจง มีความจริงใจมีความยินดีที่ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมในส่วนนี้ เราทั้งหลาย จงตั้งสติให้ดีให้มั่นนะ อย่าหวั่นไหวต่อโลกธรรมทั้งหลาย จงประพฤติปฏิบัติให้ดี อยู่เสมอเสมอ นี่แหละชีวิตของเรา ชีวิตที่ประเสริฐชีวิตที่ล้ำเลิศประเสริฐและล้ำเลิศแต่หาสิ่งใดเสมอเหมือนนั้นไม่มีอีกแล้ว ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายจงมีความเพียรเกิงเผากิเลสละปล่อยวางกิเลสตัณหาอุปาทานเฝ้าดูรู้กายและใจของเราด้วยความเป็นกลาง สักวันหนึ่งแสงสว่างย่อมเกิดขึ้นแล้วแก่เราแสงปัญญาย่อมเกิดขึ้นแล้วแก่เราแสงวิชาย่อมเกิดขึ้นแล้วแก่เราว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งทั้งหลายย่อมดับไปเป็นธรรมดา ขอให้เราทั้งหลายจงตั้งอกตั้งใจทำดีตลอดไปด้วยกันทุกคนทุกท่าน ขอเจริญพร